ว่าเราติดต่อกับสายของคุณแบงค์ได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องที่สี่กันเลยครับสวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมสบายดีนะ
สบายดีครับสบายดี
คือต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้คุยกันนี่เกือบเกือบจะสองปี เอ
<laughs> ยุ่งยุ่งนิดนึงครับเออทำธุรกิจหลายอย่าง
อ เรื่องที่ผม เรื่องที่ผมจำได้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับรถสิบล้อถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออโหเรื่องนั้นน่ากลัว เออนะฮะแล้วเป็นไงคุณแบงค์สบายดีนะ
สบายดีครับ
นะ
เผอิญว่าย้ายมาต่างจังหวัดเนี่ยครับแล้วก็เลยได้เจอเรื่องนี้เข้าอะ
โอ้โหขอบคุณมากๆที่ยังอุตส่าห์นะครับแวะเวียนมาเล่าเรื่องประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญให้พวกเราได้ฟังกัน
ยินดีครับพี่
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเห็นบอกว่าพอย้ายไปทำธุรกิจตรงเนี้ยแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ
ลูกค้าประจำเกิดอะไรขึ้นคุณแบงค์
คืออย่างนี้ครับผมต้องเล่าก่อนว่าตอนเนี้ยคือผมได้ย้ายมาจากจังหวัดเพื่อมาทำธุรกิจกับทางครอบครัวนะครับ
ครับ
แล้วก็คือมีการเปิดร้านจำหน่ายสุราอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนจะเจอสุรา
ครับ
ให้ลูกค้านั่งดื่มกันอะไรอย่างนี้
อืม
เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีลูกค้านะครับมากหน้าหลายตาเข้ามา
ครับ
แต่จะมีลูกค้าประจำอยู่คนหนึ่งคืออยู่ตั้งแต่สมัยแม่ผมเปิดร้านใหม่ๆก็สามสี่ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ขอใช้ชื่อสมมุตินะครับว่าพี่เอนะครับ
ครับ
คือพี่เอเนี่ยเขาเป็นเป็นลูกค้าประจำที่จะมาบ่อยมากมา
อืม
มาทุกวันช่วงสมัยเขามีเงินนี่คือเขากินคืนหนึ่งสองสามพันอย่างนั้นเลย
ครับ
ใช่ครับเสร็จแล้วทีนี้คือพอผมมาอยู่ใช่ไหมแล้วคือเหมือนกับว่า
อืม
เขากับผมเนี่ยจะมีทัศนคติหลายๆอย่างไม่ตรงกัน
ครับ
เช่นเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นคนค่อนข้างไม่ยอมแพ้ใครค่อนข้างชอบให้ตัวเองเนี่ยเก่งกว่าคนอื่นอะไรทำนองนั้น
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยเหมือนกับมีปัญหากันผมกับเขา
ครับ
นะพอเสร็จแล้วทีเนี้ยพอเวลาที่เขามาเนี่ยแม่ผมก็จะคอยกันบอกว่าเฮ้ยแบงค์ไปทำงานหลังบ้าน
ครับ
อ่าแบงค์ไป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 ขายของหน้าบ้าน
ครับ
อะไรเงี้ยคือเขาจะกันไม่ให้เราเจอกัน
อืม
จนวันที่เกิดเหตุเนี่ยครับก็คือ อ่าผมเนี่ยวันนั้นคือก็ล้างจานอยู่หลังบ้าน
ครับ
แล้วพี่เอเนี่ยนะครับเขาจะมาครับเป็นเหมือนน้องคนสนิทเขาอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแม็ก
อืมอืม
แม็กเนี่ยก็คือวันนั้นผมก็เห็นแล้วโอเคแม็กเดินเข้ามาแล้วก็ทักผมพี่แบงค์สวัสดีครับ
ครับ
เราก็เออสวัสดีลูกสวัสดี เสร็จแล้วก็มองไปที่โต๊ะก็อ่ะเห็นพี่เอาอ่ะเห็นพี่เอนั่งอยู่
อืม
นะครับ พอเห็นพี่เอนั่งอยู่เราก็แบบ อืมมาอีกแล้ว
อืม
คือไม่ได้อยากให้มา
ครับ
ไม่ชอบแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าอยากทำร้ายเขาแต่แค่ไม่ชอบเฉยๆเสร็จปุ๊บเราก็หันมาหยิบข้าวหยิบของหันมาอีกทีอ้าว
ครับ
พี่เอไม่อยู่แล้ว
อืม
คือตอนนั้นผมเนี่ยเฮ้ย แล้ว พี่เอไปแล้วเหรอวะ
ครับ
ผมก็หันมาถามเจ้าแม็กบอกเฮ้ยแม็ก แล้วพี่เออ่ะ
อืม
เขาบอกเฮ้ยพี่เอไม่ได้มาพี่ผมไม่ได้ไม่ได้ชวนมา
อืม อ้าว
เราก็ โอเคเราคิดว่าในแง่บวกว่าโอเคคือเหมือนกับแม็กเขารู้ว่าผมอะไม่ชอบพี่เอ
อืม
ก็เลยเหมือนปัดปัด ปัดเขาเรียกปัดขยะจากตัวบอกเอ้ยไม่ผมไม่ได้ชวนมาเข้ามาเองอะไรอย่างนั้น
ครับ ครับ
คือผมเข้าใจตรงจุดนั้น
ครับ
ผมก็อ่ะโอเคไม่ซีเรียสเลยนะก็ วันนั้นก็คือสักครู่หนึ่งแม็กก็มีธุระเขาก็คือต้องรีบกลับเขาก็กลับไป ก็กลับตามปกติของเขา
ครับ
ทีนี้คืนนั้นเราก็เก็บข้าวเก็บของปิดร้านตามปกติครับตอนที่เจอพี่เอเนี่ยประมาณห้าทุ่มเพราะร้านใกล้ปิดแล้วเพราะร้านปิดเที่ยงคืน
ครับ
เราก็อาบโอเคกลับมาถึงบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนตามปกติ
ครับ
เช้าวันต่อมาประมาณสิบโมงแม่ผมโทรขึ้นมามาปลุกที่ที่ห้องบอกว่า
ครับ
แบงค์เฮ้ยแบงค์ ออฟมันตายแล้วนะ
อืม
อืม
หมายถึง
พี่เอตายแล้ว
พี่เอตายแล้ว
ตายแล้ว
เออ
คือตอนนั้นเราก็ตกใจเฮ้ย
เออ
เฮ้ยแล้วเขาตายได้ไงอ่ะ
ครับ
เขาบอก เนี่ยมันตายแล้ว
อา
บอกเฮ้ยตายตอนไหนแม่เมื่อคืนไม่เห็นเขาอยู่เลย
อา
มาไงแม็กอะ
ครับ
แม่ถามเธอเห็นกี่โมง
อา
บอกเห็นตอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้แม่
ครับ
ก็บอกเธอบ้าหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้แบงค์
อืม
พี่ออฟนะ ก็ชื่อเลยแล้วกัน
อืมๆๆ ครับ
พี่ออฟเขาคือเสียชีวิตตอนที่ อ่าช่วงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่ม
ครับ
เป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะไปเจอเขา
อา
เราก็บอกแม่แบงค์เจอจริงๆแบงค์เจอจริงๆ
ครับ
ไม่เชื่อถามแม็กดู
อืม
คือเสร็จปุ๊บเราก็มีการแบบติดต่อคุยกับแม็กแม็กบอกใช่ครับป้าแดง
ครับ
เนี่ย แม่อ่าพี่แบงค์ก็ถามผมจริง
อืม
ผมยังบอกเลยไม่ได้ชวนมา
อืม
เสร็จปุ๊บตอนนั้นคือทุกคนก็คือสตันและคือตกใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะ หมายถึงว่าคนชื่อพี่ พี่อ๊อฟ หรือพี่เอเนี่ย เขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรครับคุณแบงค์
ใช่ครับ อ่าเนี่ยครับก็เลยจะบอกนะครับ
อา ๆ
คือเสร็จแล้วทีนี้คือปุ๊บ ก็คือเราก็มามาเช็คกันว่าพี่ออฟเนี่ยเสียเสียชีวิตเพราะอะไร
อา
คือประสบอุบัติเหตุ
อา
รถสิบล้อเอ้รถสิบล้อหรือรถกระบะใหญ่เนี่ยขนพวกขนผลไม้ครับ
ครับ
ชน
อา
ชนแล้วก็เด็นมาแล้วก็บาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อืม อืม
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยตอนแรกอ่ะคือเขามีนัดว่าเขาเนี่ยจะเอา มาเอาหอยมาให้หรือเอาอาหารสักอย่างเนี่ยมาให้น้องคนหนึ่งในร้าน
ครับ ครับ
เขาก็เลยรีบขับกลับมา
อืม
ทีเนี้ยผมอ่ะคือเนื่องจากผมไม่ได้รู้จักทางบ้านของพี่ออฟนะครับ
ครับ
เราก็เลยแบบโอเค อ่าให้แม็กเนี่ยเป็นคนเหมือนกับไปในส่วนของงาน
ครับ
เราก็ฝากซองไปช่วยก็คือเราไม่ได้รู้จักบ้านเขา
อืม
เราไปมันก็ยังไงยังไงอะเนาะ
ครับ
ทีเนี้ยแม็กก็กลับมาเล่าบอกว่าพี่แบงค์เนี่ย พวกพี่สาวเขาไปดูกล้องวงจรปิดมาดูแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เรื่องที่น่าตกใจคือตรงนี้ครับ
ครับ
คือ เส้นเส้นทางจากตลาดที่มาบ้านของพี่พี่ออฟเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดคือทุกประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะมีกล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง
ครับ
กล้องวงจรปิดตัวแรกอะคือทางพี่สาวพี่ออฟกับทางแม็กทางพวกกู้ภัยเขาเห็นแล้ว เขาเห็นว่าพี่ออฟขับมอเตอร์ไซค์มามีคนซ้อนด้วยอีกหนึ่งคน
ครับ อืม
ใช่ครับคือเห็นว่ามีคนซ้อนมาด้วยแต่พอขับมาอีกสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับพอผ่านกล้องตัวสองเนี่ยเหลือพี่ออฟนั่งอยู่คนเดียว
อืม ครับ ครับ
แล้วพอมาถึงอ้องกล้องตัวที่สามเนี่ยคือพี่ออฟเนี่ยมีคนนั่งซ้อนท้ายอีกเหมือนเดิม
เฮ้ย เออ
อันอันนี้จริงๆครับก็คือทางพี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนเล่าเองเลย
ครับ ครับ อืม ๆ ๆ
แล้วรวมไปถึงในส่วนของอ่าผู้ที่ชนนะครับ
ครับ
ผู้ที่ชนเนี่ยเขาก็โทรแจ้งกับทางนี้ครับโทรแจ้งกับทางทางอ่าตำรวจแจ้งอะไรเงี้ยว่ามีผู้บาดเจ็บสองคน
เจ้าหน้าที่อืม ๆ ครับ อ๋อ เหรอ คนที่ คนที่ขับรถชนอะนะ แจ้งว่าเห็นมีผู้บาดเจ็บ
ใช่ครับเขา
สอง คน
สองคนครับ
เออ ๆ ๆ
คือเขาบอกว่าตอนที่ชนเนี่ยคือเห็นเลยว่าเขาอะบีบแตรแล้วแต่ว่าพี่ออฟไม่หันนะ
ครับ อืม
แล้วเขาไม่มั่นใจว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายแต่รู้แค่ว่านั่งเกาะเอวพี่ออฟแน่นเลยแต่พอจังหวะชนปุ้งปุ๊บพี่ออฟก็พุ่งไปทาง
ครับ เออ
คนก็พุ่งไปอีกทาง
เออ
แต่พอโทรเรียกตำรวจมาเรียกรถพยาบาลมาปรากฏว่าหาอีกหนึ่งคนไม่เจอ
ครับ เออ ครับ
ใช่ครับแล้วคือหลังจากนั้นก็คือมันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากงานศพผ่านไปแล้วนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นที่ที่เกิดจากพี่ออฟ
อืม ครับ
ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งคือในกลุ่มของพี่ออฟเนี่ยนะครับจะมีออฟมีนัทแล้วก็มีแม็กสามคนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
วันนั้นเนี่ยคือเขาก็นั่งกินเหล้ากันเนี่ยแล้วก็คุยกันเรื่องพี่ออฟ
อืม
วันที่คุยกันก็มีแม่ผมมีนัทมีแม็กนะส่วนผมนี่คือยืนเฉยๆเพราะผมไม่รู้จักอะไรเขามาก
ครับ
เราก็ไม่รู้จะคุยยังไงนะก็คือเขาก็คุยกันคุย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 แล้วอยู่ๆครับมอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์ที่ปกติตั้งเฉยๆไม่มีอะไร
อืม อืม
ล้ม
อืม ครับ
คันแรกเป็นของลูกค้าคนหนึ่งล้ม
เออ
คันที่สองเป็นของแม่ล้ม
ครับ
คันที่สามเป็นของแม็กล้ม
อุ๊ย ล้ม สาม สาม คันเลยเหรอครับ?
ใช่ครับเราไม่ใช่ล้มพร้อมกันนะค่อยๆล้มคือกึ่ง
อา เฮ้ย
แล้วก็คือคุยสักพักหนึ่งก็ล้มกึ่ง
เออ เออ
ลมก็ไม่ได้แรงอะไรแต่คือตอนนั้นเราก็แม่เขาก็พูดบอกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้นัทไอ้แม็กมึงชวนพี่กอล์ฟเขากินเหล้าป่ะเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาบอกเออไม่ได้ชวนป้าเขาบอกมึงชวนเลยมึงชวนเลย
ครับ อื ม ๆ ๆ
แล้วเขาก็เลยเหมือนกับพูดชวน
ครับ
คือเออพี่ออฟกินเหล้ากันนะเออวันนี้กินสิงนะรู้พี่ออฟชอบกินสิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือทุกอย่างก็ไม่มีรถไม่มีลมต่อไม่มีลมไม่มีอะไรต่อเลย
ครับ ครับ โอ้โฮ ต่อให้เป็นลม มันต้องเป็นลมขนาดลมพายุเลยนะ ถึงจะพัดให้มอไซค์ล้มได้อะ
ใช่ครับแล้วที่สำคัญคือรถเนี่ยคือข้างร้านผมเนี่ยเป็นช่องทางลมจริงแต่ว่ารถเนี่ยมันตั้งตามยาว
เออ ครับ อืม ๆ
ตั้งตามยาวเนี่ยมันจะลู่ลมมันไม่โต้ลม
ครับ ครับ เออ
แต่นี่คืออยู่ๆคือพับแป๊กกับผมมาดูวงจรปิดย้อนหลังเนี่ย
ครับ
คือรถรถเนี่ยอยู่ๆคือขาตั้งพับแล้วก็แป๊กลงไปเลย
โอ้โฮ อันนี้ผิดปกติแล้ว สาม คันเนี่ยผิดปกติแน่นอน เออ
คือคนอื่นที่เขาจะมองเขามองว่าเอ้ยพื้นมันเป็นหิน
อืม
เอออาจจะแบบจังหวะเราวางอย่างเงี้ยหินมันเคลื่อนเงี้ยลมพัดหินเคลื่อนเงี้ยแล้วมันก็อาจจะพับขึ้นมาอ่ะโอเคก็เป็นไปได้
ครับ อืม เออ
แต่ว่าลมมันจะแรงขนาดนั้นเชื่อหรือพี่
โอ้ มันสาม คันนะ ด้วยนะ เออความสาม
ใช่ครับ
มัน ที่สำคัญคือมันมันสามคันเนี่ยแหละ
แต่ทีนี้
อืม
ใช่ครับแต่ทีนี้คือพี่ออฟเนี่ยผมจะบอกนิดนึงว่าต่อจากตรงนี้นิดนึงคือพี่ออฟเขาเป็นคนรักไอ้เจ้านัทมาก
ครับ ครับ
คือพี่ออฟเป็นคนไม่ตกปลาแต่ว่าเป็นคนชอบไปนั่งตกปลากับพวกพี่พวกไอ้นัทไปนั่งแบบตกปลากินเหล้านั่งคุยคือเขาชอบแค่นั้นเขามีความสุขกับการที่ว่า
ครับ อืม
มีน้องนุ่งไปนั่งข้างๆใครจะตกปลาทำอะไรทำไปเขานั่งสามารถกินเหล้าของเขาคนเดียวได้
อืม
แล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งคือวันนั้นเนี่ยเจ้านัทเนี่ยเขาไปตกปลาหลังจากที่ออฟเสียได้สักประมาณเดือนนึง
ครับ ครับ
ก็คือไอ้เจ้านัทเนี่ยเขาไปตกปลาที่เป็นสะพานอะไรของเขาสักที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อยู่ใกล้ๆกับบ้านพี่ออฟ
อืม
นะก็คือสะพานเนี้ยมันมีประวัติคือคนจะเจอแบบ ศพลอยตามน้ำมาหรือโดนผีหลอกโดนอะไรเงี้ยบ่อยมาก
ครับ อืม ๆ
แต่ว่านัทเป็นคนที่มันเหมือนกับเป็นคนชอบท้าทายเป็นคนเหมือนเขาเก่งๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาเขากลัวไหมกลัวแต่ว่าเขาคิดว่าเขาจะไม่เจอทำนองนั้น
ครับ อืม ๆ
วันนั้นก็คือเขาก็เหมือนกับไปปักเบ็ดปักอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วมันจะมีเป็น ริมตลิ่งมันจะมีพงหญ้าอยู่พงหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมอืม
คือเพื่อที่แบบเขากับพี่ออฟเคยถางหญ้าตรงนั้นน่ะเพื่อไว้นั่งตกปลากินเหล้ากัน
ครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ยอยู่ๆนัทบอกว่านัทได้ยินเสียงแบบ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
อืม
ปุ๊บปุ๊บ มันเหมือนเสียงแบบที่สมัยเขาตีเอาเอาไม้ตีน้ำเหมือนไล่ปลาหรือล่อปลาอะไรสักอย่างนะครับ
อื ม ๆ ๆ ๆ
เขาบอกเขาเงยขึ้นมาแวบหนึ่งคือเขาเห็นเป็นเหมือนเงาคนเนี่ย
ครับ อา
เหมือนพี่ออฟยืนอยู่
ครับ
คือเป็นพี่ออฟไปยืนอยู่ แต่แค่ไม่นานหันมาอีกทีคือพี่ออฟหายไปแล้ว
อืม ครับ
เหมือนพี่ออฟเนี่ย ต้องการสื่ออะไรสักอย่าง
อืมๆ
คือไม่ได้มาหลอกหลอนแต่เหมือนเขาต้องการสื่ออะไรสักอย่าง
ครับ
เพราะว่าหลังจากตรงนั้นนะครับคือไอ้เจ้านั้นเขาก็ท่มตกปลาต่อเงยขึ้นมาก็เห็นเหมือนท่าพี่ออฟเหมือนโบกแขนอยู่
อืม
เหมือนยืนโบกแขนอยู่
อืม
เห็นอย่างนี้อยู่ประมาณสองครั้ง
ครับ
นะครับก็คือพอทีเนี้ย ไอ้เจ้านั้นมันก็เหมือนกับ ไม่ได้คิดอะไรแล้วอ่ะก็คือตอนนั้นก็คือ
อืม
คิดก็พี่ออฟแล้วมันเป็นคนแบบมันไม่กลัวพี่ออฟมันบอกเออพี่ออฟเป็นพี่ชายมันมันไม่กลัวหรอก
ครับ
นะ ทีนี้ รอบที่สามคือกำลังตกปลาอยู่เนี่ย
อืม
เบ็ดเนี่ยมันถูกเยอะครับคือเหมือนกับมีมีปลามากินเบ็ดแหละ
ครับ
นัดก็ดึงเยอะเยอะขึ้นมาเยอะดึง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 ขึ้นมา ก็คือจนไอ้สิ่งที่เยอะอยู่เนี่ยมันขึ้นมา
อา
แต่สิ่งที่ขึ้นมามันไม่ใช่ปลาครับพี่
อา
ฮัลโหล
ครับ คุณแบงค์ต่อเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปลาครับ
ครับ
มันเป็นเส้นผมอะครับกระจุกกระจุกใหญ่ๆคือกระจุกใหญ่ๆแล้วเป็นผมยาวๆ
เฮ้ย เออ เออ
ไม่ใช่ของพี่ออฟแน่ๆเพราะพี่ออฟเป็นคนผมสั้น
ครับ
แต่นี่คือเป็นเส้นผมกระจุกใหญ่มาก
เฮ้ย เออ
คือตอนนั้นนัดคือแบบเห็นครับผมก็พยายามลองแบบพยายามแกะออกจากเบ็ดอะแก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 ะเสร็จปุ๊บมันหยิบขึ้นมาเหมือนกับอยากรู้เป็นไงมันก็เหมือนกับดมนิดนึง
อา
มันบอกกลิ่นผมแล้วคือเหมือนเน่ามากคือแบบเป็นเป็นผมเหม็นเน่าเลยอะ
วาย ครับ
นัทบอกพอถึงช็อตนั้นปุ๊บไม่ไม่สนอะไรแล้ว
อา
โยนทุกอย่างได้
ครับ
หยิบเบ็ดขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับกลับบ้านเลย
อืม ๆ
คือหลายคนเขาก็คิดกันว่าคือพี่ออฟเนี่ยเขาไม่ใช่มาหลอกแต่เหมือนกับว่า
ครับ
เขามาเพื่อมาเตือนชนะว่าเฮ้ยระวังนะ
อาอา
ตรงนี้มันมีนะ
อา
เพราะตรงนั้นมันเคยมีคน เคยมีคนเจออะไรหลายอย่างมาก
อื
ไอ้ถนนเส้นที่พี่ออฟขับมาเนี่ยอ่าผมถามพวกน้องๆที่ในร้านลูกค้าในร้านนะ
ม ครับ
เขาบอกพี่เส้นนั้นเขาตายทุกปีเจอกันบ่อย
อา อา
คือบางครั้งจะเจอเป็นลักษณะเหมือนมีคนนั่งซ้อนท้ายแล้วก็
ๆครับ อืม
อยู่ๆก็คือเหมือนกับแบบรถเสียการควบคุมพุ่งออกข้างทางก็เคย
ครับ
ก็มีอันนี้เราต่อได้ใช่ไหมครับ
เออ ครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง คือมันมีน้องคนหนึ่งเขาบอกผมว่าเคยเคยโดนอย่างนี้พี่แต่ผมรอด
อืม
เขาถามเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
เขาบอกตอนนั้นผมในจะเพศไงพี่ครับผมตั้งใจว่าเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าผมจะบวชแล้ว
ครับ ครับ
นะวันนั้นคือผมก็โอเคเพื่อนมาจากกรุงเทพเราก็โอเคเดี๋ยวไปดื่มกันหน่อยเว้ย
ครับ
เพื่อนแบบเหมือนกับสังสรรค์ส่งท้าย ทีนี้กำลังขับมาเนี่ยก็คือต้องผ่านเส้นทางนะเส้นทางที่พี่ออฟผ่าน
อืม
เขาบอกขับขับอยู่เนี่ยมันเหมือนรถตกหลุมคือแบบ
ครับ
กึ่ง
อา
นึกออกใช่ไหมครับคือมอเตอร์ไซค์ตกหลุมแบบกึ่ง
อาๆ
เสร็จปุ๊บทีนี้ หน้ารถมันเหมือนมันเชิดๆหน่อยๆตอนแรกเขาก็คิดแค่ว่าเอ้ยไอ้ไอ้เอาเรื่องแล้วไง
ครับ
รถตกหลุมโชกเชิกไปเลยเปล่าวะอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อแต่ทีเนี้ยขับขับอยู่อ่ะเขาบอกว่าคือ เขาได้ยินเสียงคนพึมพำพึมพำข้างหู
อืม ๆ
ประโยคสุดท้ายที่ได้แต่คือตอนแรกฟังไม่ออกนะครับว่าเป็นเป็นคำว่าอะไรแต่ประโยคสุดท้ายที่ฟังออกคือคำว่า
อืม
แทนที่หน่อยสิ
อื้อฮือ แทนที่หน่อยสิ เออ ถนนเส้นนี้เลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเขาพูดงี้เลยบอกว่าแทนที่หน่อยสิ
ครับ ครับ
พอสิ้นคำนั้นนะครับเขาบอกมันมีหนูลักษณะเป็นแขนนะครับเป็นแขนเลยนะคือออกมาจับที่บริเวณบ่าเขา
อืม ครับ
คืออ้อมใต้แขนมาจับบ่าแล้วก็พยายามเหมือนโยกอะครับพี่ลองนึกถึงว่าคนกอดคนจากด้านหลังอะ
อา อา ครับ
แล้วก็โยกคนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อให้ล้มอะ
อืมอืม
แล้วคือน้องก็บอกว่าตอนนั้นคือมัน มันไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นมันสิ่งเดียวที่มันทำได้คือ
ครับ
มันเบรกเลย
เออ
อย่างน้อยๆเนี่ยเขาบอกอย่างน้อยๆเนี่ย
อา
มันก็ไม่รถล้มมันก็เบรกเลยเบรกเอาขาลากกับพื้นเลยกด
ครับ
จนแบบรถเสียหลักเอาเข่าอะที่เป็นถนนนะครับเอ้เป็นเป็นกางเกงยีนครับไถไปกับพื้นเลยแล้วก็รีบดึงขึ้นมา
ครับ อืม เออ
ก็คือปรากฏพอออกพอลุกจากตรงนั้นได้ครับเขาทิ้งรถไว้ตรงนั้นแล้วก็วิ่งเข้าบ้านคน
ๆครับ อืม ๆ
พอวิ่งเข้าบ้านคนเขาก็ถามเกิดอะไรขึ้นก็เล่าให้เขาฟังเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ครับ อืม
คนนั้นเขาก็โอเคเขาแต่เขาก็มีระแวงเหมือนกับเฮ้ยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเขาก็ให้นั่งหน้าบ้าน เขาบอกว่าผมพี่ตอนที่คือเรานั่งนั่งกันอยู่เงี้ยคือเขาเล่าให้พี่ผู้นี้ฟังแต่คือตอนตกใจมาก
อืม ครับ
เขาบอกแวบนึงห่างตาหันไปอ่ะเห็นเขายืนอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ผมแล้วก็เหมือนกวักมือเรียกผมให้ผมเอามอเตอร์ไซค์
อืม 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 ครับ
นี่นะครับพี่ก็ประมาณนี้ครับนี่เพิ่งเกิดเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เองครับ
ครับ เดี๋ยวนะ เรื่องที่คุณแบงค์เล่ามาเนี่ย point ของมันแกนของมันจริงๆเนี่ยกำลังจะบอกถึงถนนเส้นนี้ต่างหากล่ะนะครับ ที่ทำให้ตัวของพี่ออฟโทษนะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อ
ใช่ครับ
ตัวของพี่ออฟประสบอุบัติเหตุ
ได้ครับได้ครับ
เพราะทางญาติของ พี่ออฟเนี่ยเขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ปรากฏว่าระหว่างเส้นทางนั้นก่อนที่คุณออฟจะมาเกิดอุบัติเหตุ ปรากฏว่าเหมือนกับมีคนซ้อนท้าย กล้องแรกมองเห็น กล้องที่สองไม่เห็นคนซ้อน แต่กล้องที่สามเห็นคนซ้อน
ใช่ครับ
แสดงว่าคุณออฟไม่ได้รับใครมาแน่นอนระหว่างทาง แต่น่าจะเป็นลักษณะของถ้าเราเรียกกันว่าสัมภเวสี คนที่อาจจะเสียชีวิตตรงนั้น พยายามที่จะหาตัวตายตัวแทนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ โอ้โห คนที่คุณแบงค์เล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนเขารอดแต่โทษนะฮะ คุณพี่ออฟเขาไม่รอด
ไม่รอดครับ
จากเหตุการณ์นี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่สำคัญคือเหมือนจิตสุดท้ายอ่ะเขาจะพุ่งตรงมาที่บ้านหลังเนี้ย แล้วเขาก็มาเออ
ใช่ครับมาที่ร้านนี้
มาให้คุณแบงค์เห็น เออ
คือเราก็อโหสิกรรมกันไปอะครับเพราะ
ครับ
คือเอาจริงๆถึงผมไม่ถูกกับเขาแต่ผมก็ไม่เคยคิดอยากให้เขาตายอะครับเขายังมีลูกที่ต้องดูแลต้องอะไรเงี้ยเราก็คือเต็มที่เต็มที่เราก็แค่อยากให้เขา
อืม ครับ
เหมือนกับปรับตัวเองเท่านั้นเองเราไม่เคยต้องการให้ใครตายหายไป
อืม อืมอืม เออ นะ เรียกว่าไม่ ไม่ชอบหน้ากันก็ไม่อยากเจอกันดีกว่า แต่ไม่ได้ถึงขนาด โอ้โหเกลียดกันต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
คงไม่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่เลย
เออ นะ แต่เหตุการณ์ที่ ที่คุณแบงค์เล่ามาเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของ เออ แล้วถนนตรงเนี้ย เขาได้มีการไปเชิญวิญญาณของ คุณอ๊อฟ
เอ่อต้องบอกงี้ครับว่าพ่อแม่พี่ออฟคนไทยแท้เลยครับ
อืม อ่า
คนไทยแท้เลยเขาไม่มีพิธีอะไรเลยครับเขามีแค่เต็มที่ก็คืออ่า
ครับ
มีมีไปเชิญตอนวันที่วันที่จะไปเผาวันหนึ่งแล้วก็
อ่า อ่า
มี รดน้ำศพมีแค่แบบเบสิกธรรมดาเลยครับ
ครับ เออ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่ได้ มัน เราไม่ได้ยินกันครั้งแรกนะคุณผู้ฟังเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ถนนที่มักจะมีการถูกเล่าขานต่อมาว่า มักจะมีการหาตัวตายตัวแทน อยู่ที่ว่าใครจะดวงตกแล้วไปอยู่ในจุดนั้นซะมากกว่า
ใช่ครับ
อ่ะ ถ้าเรามองอีกแง่มุมหนึ่งมันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุก็ได้ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นความประมาทไม่ใครก็ใครสักคนหนึ่งแหละ แต่ที่สำคัญคือหลักฐานมันชัดตรงกล้องวงจรปิดเนี่ย ทำไมกล้องแรกเห็นว่ามีคนซ้อน กล้องที่สองทำไมถึงไม่เห็น ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปมัน มันจะต้องเห็นทุกกล้องถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้รถใช้ถนนขับรถไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ สำคัญเลยครับ ความไม่ประมาทและมีสติ นะ
ใช่ครับ
เออได้ครับ
พักผ่อนและเพียงพอด้วยครับ
ถูกต้องขอบคุณมากๆคุณแบงค์ที่โอ้โห
ยินดีครับ
ห่างหายมาเกือบสองปีวันนี้มาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ช่วงนี้ทำงานครับ
นะ เออนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณแบงค์นะขอให้ทุกกิจการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมีแต่ความสำเร็จนะฮะ
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากๆคุณแบงค์
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ